สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนที่เป็นแพนิคทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ จะบอกว่าตั้งแต่ทำคลิปแรกไปนะ จนวันนี้เนี่ยก็ยังมีคนติดต่อมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักแชทหรือว่าโทรเฟซเข้ามานะครับ แต่สำหรับคนที่แอดเพื่อนผมไม่ได้นะครับ จะบอกว่าไม่ต้องส่งข้อความหาผมนะครับ เพราะว่า คุณส่งมาผมก็ ไม่เห็นอยู่ดีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องไปเช็คตรงไหนนะครับแต่วันนี้เนี่ยจนวันนี้นะบอกเลยนะว่า ผมก็ คุยกับเพื่อนๆหลายคนที่เป็นแพนิคแล้วก็หลายคนหายไปแล้วนะครับหลายคนก็ยังไม่หายนะครับบางคนก็กลับไปใช้ชีวิตเดิมๆเหมือนที่เขาเคยใช้นะครับไปดื่มน้ำกระท่อมเหมือนเดิมไปดูดบุหรี่เหมือนเดิมไปกินเหล้าเมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าผมก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงแล้วเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยจากที่ผมคิดว่าผมจะมาคุยเรื่องของการสู้แพนิคด้วยใจ มันสู้ยังไง แต่วันนี้ขอเป็น ขอตั้งคำถามกลับกับคนที่เป็นแพนิคแล้วก็สู้กับแพนิคอยู่นะครับ ผมขอถามกลับเป็นข้อๆดีกว่าในเมื่อวันนี้เนี่ยผมเจอ อะไรเยอะมากเลยนะครับ บางคนนะครับยังอยู่ในกลุ่ม Facebook ของคนที่เป็นแพนิคอยู่นะครับยังอยู่ในกลุ่ม ไลน์ของคนที่เป็นแพนิคเอาง่ายๆนะผมขอถามกลับเลยนะครับผมถามว่าเมื่อไหร่คุณจะลืมคำว่าแพนิคได้ เมื่อไหร่คุณถึงจะหายจากการเป็นแพนิคได้ในเมื่อตื่นเช้ามาคุณต้องมารู้ว่าคนนั้นเป็นแพนิคคนนี้เป็นแพนิค แล้วคุณก็โปรแกรมคำว่าแพนิคอะเข้าไปในหัวสมองคุณอะ แล้วเมื่อไหร่คุณจะลืมแพนิคได้นะครับ คุณเคยมีแฟนเก่าไหม คุณเคยอกหักจากใครสักคนไหม แล้วคุณอยากจะลืมหน้าเขาอะ เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหมครับ คุณมาปรึกษาผมว่าเฮ้ยวัด พี่อยากลืมแฟนเก่าพี่มากเลยว่ะพี่ควรทำยังไงดีวะ แล้วพี่ก็ไปส่องเฟซเขาทุกวันไปดูเขาทุกวันไปติดตามเขาทุกวันว่าเขาทำอะไรไประแวงไปหึงหวงไปโกรธไปแค้นเขาอยู่แบบเนี้ย แล้วผมถามว่าตัวพี่เองอ่ะจะลืมแฟนเก่าพี่ได้ยังไง ถามแค่สั้นๆพอ แพนิคก็เหมือนกัน พี่ยังวนเวียนอยู่ในกลุ่มคนที่เป็นแพนิคยังไปรับรู้รับทราบว่าแต่ละคนที่เป็นแพนิคคนนั้นกำเริบแบบนั้นคนนั้นกำเริบแบบนี้แล้วฉันก็ต้องมานั่งเฝ้าระวังตัวอยู่ แล้วผมถามว่าเมื่อไหร่พี่จะ สู้ได้ เมื่อไหร่พี่จะลืมคำว่าแพนิคได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะช่วยพี่ยังไงนะบางคนก็นี่ กลับไปดื่มน้ำกระท่อมนะฮะ ไปดื่มมาแค่ครั้งเดียวเอง กลับมาบ้านอีกวันหนึ่งเป็นแพนิคนะครับ มันก็แน่นอนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้ำกระท่อมอ่ะผสมอะไรไปบ้างนะครับ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าเรากินในปริมาณมากไป หรือว่าไปผสมนู่นผสมนี่ผสมยากันยุงอย่างเงี้ย มันมีฤทธิ์ต่อจิตอยู่แล้วอ่ะ พี่ก็รู้อยู่แล้วอ่ะ แต่พี่ก็ยังทำอ่ะ แต่พี่บอกว่าพี่อยากจะหายอ่ะ แล้วผมจะช่วยอะไรพี่ได้นะครับ ส่วนเคสบางคนนะครับ ก็ยังกลัวเวลาขับรถอยู่นะครับ คือเห็นรถอ่ะ ไม่ได้เลย พอรู้ว่าตัวเองจะไปไหนเนี่ย กังวลแล้วว่าเฮ้ย เราจะถึงที่หมายไหม ฉันไปติดตรงแยกเดิมๆ ฉันจะเป็นแพนิคไหม มันจะกำเริบไหม เป็นนั่นเป็นนี่ ก่อนที่คุณจะขับรถเนี่ย ผมบอกคุณหลายครั้งแล้วนะว่าคุณน่ะควรจะอุ่นใจได้แล้วนะครับ ว่าแพนิคอ่ะมันไม่ทำให้คุณตายนะครับ จริงๆแล้วคำว่าแพนิคมันไม่ทำให้เราตายเนี่ย คุณน่าจะอุ่นใจได้แล้วนะ มันน่าจะเป็นสิ่งที่คุณควรจะอุ่นใจที่สุดแล้วนะครับ แต่ทำไมคุณกลับยังกลัวตายอยู่ทั้งๆที่มันไม่ตาย นี่แหละครับสิ่งที่คุณโปรแกรมมัน คุณโปรแกรมในสิ่งที่มันไม่ดีเข้าในสมองคุณนะครับ แต่ทำไมตอนเด็กๆอ่ะ ที่แม่บอกให้คุณกินยาพาราแล้วก็ไปนอนซะ ตื่นมาแล้วเดี๋ยวหนูก็หาย ทำไมคุณยังเชื่อในสิ่งสิ่งนั้นล่ะครับ ทำไมคุณไม่โปรแกรมว่าฉันปวดหัวเพราะว่าฉันเป็นมะเร็งสมองหรือว่าฉันเอ่อ เส้นเลือดในสมองฉันตีบ ทำไมคุณไม่คิดอย่างนั้นล่ะครับ คุณไม่ได้โปรแกรมโรคร้ายเข้าไปเลยในขณะที่คุณปวดหัว ถูกไหม ทำไมคุณไม่คิดว่าเวลาคุณปวดหัวเนี่ยเฮ้ย ฉันเป็นมะเร็งสมองหรือเปล่าวะ หรือว่าเฮ้ยฉันเป็นเส้นเลือดในสมองตีบหรือว่าฉันกำลังจะตาย ทำไมคุณไม่โปรแกรมอย่างนั้นล่ะครับมันเป็นเพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะตอนเด็กๆเนี่ยแม่เราก็บอกว่าเฮ้ยปวดหัวใช่ไหมลูกอ่ะกินยาพาราแล้วก็ไปนอนซะกินยาแก้ปวดหัวแล้วก็ไปนอนซะ แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่มีใครอยากจะคิดถึงโรคร้ายด้วย แต่การที่คุณเป็นแพนิคเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณโปรแกรมทุกอย่างในสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันร้ายๆผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะโปรแกรมมันไปเพื่ออะไรนะครับ <sighs> ผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะช่วยคุณได้ยังไงอีกเนาะถ้ายังสู้ด้วยตัวเองไม่ได้นะครับผมแนะนำนะไปหาหมออ่ะแล้วก็ไปปรึกษาจิตแพทย์อ่ะน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างแรกคือผมไม่ใช่หมอนะครับอย่างที่สองคือผมเนี่ยเป็นแพนิคมาหกปีกินยามาสี่ปีแล้วหลอนหลอนจนตัวเองจะเป็นซึมเศร้าอ่ะจนผมมาทิ้งยาแล้วก็สู้ด้วยใจโดยการปรับ mindset ใหม่ทั้งหมดแล้วผมหาย ผมเลยเอาสิ่งสิ่งนี้มาแบ่งปันให้ทุกคน แต่ในเมื่อคุณยังอยู่ในวนเวียนเดิมๆอยู่ในความคิดเดิมๆ ผมจะบอกเลยนะ อย่าว่าแต่ผมเลยนะ ผมว่าหมออ่ะเขาก็ไม่น่าช่วยพี่ได้นะครับ แล้วบางคนนะคุณรู้ป่ะ บางคนเนี่ยคือ รักในการออกกำลังกายมากเลย อยากจะไปปั่นจักรยาน อยากจะปั่นจักรยานไปที่นั่นที่นี่ แต่พอขึ้นปั่นจักรยานปุ๊บเนี่ย หัวใจเต้นแรง พอหัวใจเต้นแรงปุ๊บ ก็คิดว่าตัวเองอ่ะจะเป็นแพนิค แล้วก็ปั่นไปคนเดียว อยู่กลางป่า กลัวว่าคนจะมารับไม่ทัน กลัวว่าคนจะมาเจอไม่ทัน ก็คุณไปโปรแกรมแบบนี้ไง ทั้งๆที่ หัวใจคุณที่มันเต้นแรงเนี่ย มันเต้นแรงเพราะว่าคุณออกกำลังกายไง แต่คุณไปคิดว่ามันเป็นแพนิค แพนิคก็ทำงานดิทีนี้มันก็กำเริบไปเรื่อยไปเรื่อยประมาณนั้นนะครับ คุณก็กระตกกระตากไปเองทั้งๆที่หัวใจเต้นแรงเนี่ยมันมาจากการที่คุณปั่นจักรยานแล้วก็ออกกำลังกายมากกว่านะครับ จะบอกว่าแพนิคเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากเลยนะสำหรับผมตอนนี้นะครับ ถ้าไม่มีใครติดต่อผมมา หรือว่าถ้าไม่มีใครมาเม้นในในคลิปของผมนะ ผมจะไม่มีคำว่าแพนิคอยู่ในใจผมเลย ไม่ได้อยู่ในมโนสำนึก ไม่ได้อยู่ในความรู้สึกของผมเลยคุณรู้หรือเปล่า ทั้งๆที่ผมเป็นแพนิคมาหกปี กินยามาสี่ปี กินจนหลอน กินจนตัวเองจะเป็นซึมเศร้าอ่ะ คุณรู้ไหมว่าวันสุดท้ายที่ผมกินยาเนี่ย คุณรู้ไหมว่าวันนั้นนะที่ผมกลับบ้านมากลับบ้านแทบไม่ได้เนี่ยผมทำอะไรคุณรู้ป่ะ ผมจอดรถข้างทางนะ ในวันนั้นน่ะ แล้วผมเห็นแล้วรถหกล้อนะครับ รถหกล้อขับมา ผมก็โจนตัวเองออกไปเลยคุณรู้ป่ะ แล้วหกล้อมันหลบผม อ่า แล้วผมก็เลยโดนรถหกล้อด่าอีกทีนึงนะครับ คุณรู้ไหมว่าผมเป็นถึงขั้นนั้นนะคุณรู้หรือเปล่า ไอ้จุดที่คุณคิดว่ามันเลวร้ายเนี่ย ผมว่าผมผ่านมันมาหมดแล้วนะครับ แล้วผมก็เชื่อเลยว่าการสู้กับแพนิคเนี่ย ใช้ใจสู้เนี่ยยังไงก็หายขาด แต่ถ้าคุณยังมีพฤติกรรมเดิมๆ ยังมี mindset เดิมๆอยู่ ยังคิดในสิ่งเดิมๆอยู่ ยังพะวงในสิ่งเดิมๆอยู่เนี่ย คุณไม่มีทางหาย เพราะฉะนั้นคุณต้องถามตัวเองครับว่าคุณอยากหายจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณอยากหายเนี่ยคุณควรจะเปลี่ยนความคิดซะ เปลี่ยนพฤติกรรม ปรับ mindset ใหม่ทั้งหมดนะครับ เนาะ ยังไงก็สำหรับคนที่สู้อยู่ก็สู้ต่อไปนะครับ พยายามโปรแกรมในสิ่งที่ดีเข้ามาในสมอง พยายามคิดบวกให้เยอะๆนะครับ อย่าไปคิดลบมาก ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ